คลิปนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดถึงแพรนะคะ ก็น่าจะเป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบ 3 เดือน เพราะว่าเราหายกันไป เพราะที่เห็นมือไม่นิ่งชัดเจนค่ะ อยู่ดีๆ อุปกรณ์ของแพรก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ด้วยการที่ขาตั้งในส่วนของมือถือนั้นมันหักแล้วก็พังลงไปนั่นเองนะคะ เลยทำให้การที่จะใช้ในการต่ออะไรเงี้ยไม่ได้ด้วย แล้วก็แพรเองยังไม่ได้มีเวลาในการที่จะซื้อใหม่ขนาดนั้น เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็จะวิ่งรับงานนอกสถานที่เป็นหลัก นะคะ ก็ทั้งออกไปข้างนอกกว่าจะเข้าเมืองมาด้วยความที่ตัวเองไม่มีรถไง ก็จะกลับมาถึงบ้านโดยประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนทำให้แบบว่าชีวิตเราค่อนข้างจะมีรูทีนหรืออะไรที่มันแบบว่าเหนื่อยแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทำ Tarot Tea and Tarot of Love หรือว่า Everything ที่เกี่ยวกับการทายดวงต่างๆ แต่เราจะมาด้วยความหมายของไพ่ The Death นะคะ คุณ Death Death ใบนี้นะคะ Death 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 จริงๆวันนี้จะไม่เกี่ยวอะไรกับไพ่ Death เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ประจำวันของแพรนั้นคือไพ่ The Sun นั่นเองค่ะ ก็เลยจะ เอาตัวอย่างของ Death มาพูดถึงพอดีว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งในเพจแพรที่เขามาถามในใต้โพสต์นั้นว่าถ้าเราจับได้ไพ่นี่บ่อยๆ ไพ่ Death บ่อยๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง หรือมันมีผลอะไรกับเราหรือเปล่านะคะ พอดีในนี้ของแพรจะทำเป็นดวงรายเดือนอยู่แล้วที่จะมีแบบประจำวันต่างๆนานา ซึ่งเดี๋ยวจะแปะทริคการทายดวงรายเดือนสั้นๆ โดยใช้ไพ่รายวันเรียงกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีแอป หรือไม่มีแอป หรือมีหน้าไพ่ปกติคุณก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว เราก็จะมาดูกันว่าคำถามที่น่าสนใจสำหรับ คอมเมนต์นั้น เดี๋ยวต้องขอยกรูปมาแปะไว้ให้ด้วยนะคะ คือเขาถามว่ามันมีอิทธิพลหรือมันมีผลอะไรต่างๆไหม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเวลาเราเห็นไพ่ใบนี้เนี่ย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ น่ากลัวนะ มันเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันจะโอเคหรือเปล่า เราจะตายหรือเปล่านะคะคำถามโลกแตกเวลาเราได้ไพ่ Death ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเวลาเราอ่านตำราเนี่ย เราก็จะได้รู้ความหมายอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ที่ประสบการณ์แล้วก็ สไตล์การเขียนของผู้นั้นนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยเห็นไหม <laughs> อยากจะบอกว่ากล้องไม่ชัด เพราะว่ามือนึงถืออยู่มือนึงโฟกัสไม่ได้เศร้าใจทนดูไปก่อนนะ อ่ะโอเคกลับมาที่ไพ่ death นะคะเราต้องบอกกันว่าเวลาคนได้มักจะกลัว ซึ่งเอาจริงๆแพรกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยซ้ำไป มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยว่าเราจะตายจะเลิกลางั้นงี้ วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงความหมายในเชิงของตามตำราเสมอไป แต่คุณก็จะเห็นว่าเอ๊ะวันนี้แพรเอาเล่มนี้ของ ไพ่ยิปซีกับการเข้าใจชีวิตเขียนโดยคุณนรินจรานะคะ ก็ไม่โฟกัสเพราะว่าอีกมือไม่มีการโฟกัสกล้องนั่นเองด้วยนะจ๊ะทำใจของคุณนรินจราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็ให้การ เขียนที่ค่อนข้างจะมีหลายๆมิติ ซึ่งถ้าใครซื้อตอนนี้เนี่ยที่แพรเห็นที่ B2S เป็นหลักๆนะคะ จะมี B2S แล้วก็นายอินมั้งไม่มั่นใจแต่ว่า B2S จะเยอะนะคะ เขาจะเป็นรูปปกสีๆแล้ว ซึ่ง น่าจะแค่ทำปกใหม่ แต่อันนี้คือแพรซื้อมาสัก2 ปี 2018 ได้อะค่ะ พอดีก็บังเอิญไปเจอเหมือนกัน ในความหมายในนี้เนี่ยเขาเขียนค่อนข้างดีเลยนะคะอ่ะด้วยความที่มันไม่มีมือ ก็อย่างสมมติอันนี้มันเป็นไพ่1ถ้วยปะอ่ะ1ถ้วย เขาก็จะมีเรื่องของความรักนะคะ การงานการเงินสุขภาพ แล้วก็ต่อด้วยจิตวิญญาณ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำนั่นเองนะคะ ที่เลยทำให้รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้น่าซื้อเก็บไว้ เดี๋ยวนะ เล่มนี้ราคา 250 บาทนะจ๊ะ อ่ะโอเค ทีนี้กลับมาที่ไพ่ใบนี้ เราจะไม่พูดถึงเชิงอิงตำรามากเกินไป แต่เราจะดูได้ว่ามันสามารถเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกคอนเซปต์ของมันคือการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งไปสู่สิ่งใหม่ การเปลี่ยนสถานะสัมพันธ์ใหม่หรือสิ่งใหม่ มันคือการเปลี่ยนจากอีกสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง โดยการที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีเหตุและผลจากการกระทำของเราทั้งนั้น เราขึ้นชื่อว่าเรานะคะ เราก็คือตัวเองตัวคุณเองเลยนะคะ ตัดสินใจที่จะไปต่อไม่ไปต่อกับเรื่องอย่างไรนั่นเอง แน่นอนแหละว่าชีวิตคนเรามันจะมีแบบทั้ง แวดล้อมทำให้เปลี่ยน การตัดสินใจที่ทำให้คุณต้องเจอ หรือการกระทำสะสมต่างๆที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมันสะสมจนถึงขั้นของการต้องตัดสินใจแล้วนั่นเองนะคะ เราก็เลยจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคอนเซปต์ของมันจริงๆคือสิ่งนี้ ดังนั้นถ้าถามว่าไพ่ใบนี้จะแทนเรื่องการเลิกราได้ไหม มันก็ต้องดูที่ไพ่ประกอบก็ได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการใช้อารมณ์รุนแรง ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปทะเลาะตบตี แต่ feel ของ Death ถ้าพูดถึงบุคคลคนหนึ่งอะ แพรให้เขาจะเหมือนกับคนที่ ไม่ค่อยโกรธใคร ถ้ามันไม่มีเหตุผลจริงๆ แต่เขาจะไม่ค่อยปราณีใครเท่าไหร่ ดังนั้นคำพูดหรือการกระทำของเขาอาจจะตัดสินใจจบได้โดยเร็วด้วยนะคะ หรือสถานการณ์บางอย่างอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบว่าเก็บกดนานๆแล้วค่อยมาระเบิด นั่นก็เป็นไปได้สไตล์ของ Death นั่นเองนะคะ ถ้าถามตัวบุคคลอย่างสมมติว่า คนนี้เขาได้ไพ่ Death ในการทายความรักขึ้นมา คุณจะทายว่ายังไง คุณจะบอกว่าเนื้อคู่คุณตายไปแล้วถูกไหม หรือเนื้อคู่คุณยังไม่เกิดหรือเปล่านะคะ เราจะไม่ทายอย่างนั้นค่ะ แต่เราอาจจะทายได้ว่าใครที่เป็นสายฝอสายต่างชาติได้ไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เหมาะกับการที่คุณจะได้สนองนิดที่ทำให้หัวใจของคุณนั้นชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะแค่ไพ่แบบ Death เนี่ยหนึ่งเป็นคนสไตล์สายฝอฝรั่งต่างชาติก็ได้นะคะ เจอจากการเดินทางไกลในนี้เราจะเห็นพื้นหลังจริงๆเนี่ยมันเป็นสีเทาๆ มันไม่สว่าง มันไม่ได้สดใส คือมันแล้วมันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้ว้าวอะ get ปะ ถ้าเอาแบบตามอันเนี้ยคือ Rider Waite ปกติของ Smith Rider Waite นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันเลยทำให้เราได้เห็นว่า background ของเขาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวนะ พยายามกดซูมก่อนมือมีมือเดียว ได้ไหม โอเค อ่ะ กดซูมได้แล้วนะคะ ใน detail เนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันมีพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ก็ได้ เขามักจะบอกว่าไพ่ Death มักจะมาเวลากลางคืน แล้วแต่เลยนะคะ เพราะแต่ให้เป็นว่า environment เนี่ยมันค่อนข้างจะอึมครึม ดังนั้นก็ต้องดูสีพื้นหลังไพ่ประกอบใบอื่นๆด้วยนะคะ ในนี้เราจะเห็นอะไรได้บ้าง เราจะเห็นว่ามีพระอาทิตย์ ซึ่งตรงนี้ถ้ามองดีๆสังเกตได้ว่ามันอาจจะเป็นพื้นหลังเดียวกันกับของไพ่ The Moon ถูกไหม เพราะมันมีเสาสองเขาเรียกว่าไงอะเสาสองหลักเหมือนกันแล้วมีพระจันทร์นะคะ อาจจะสื่อถึงไพ่ The Moon ที่มันเป็นในช่วงเวลากลางคืน มิติแห่งความมืด หรือแทนในช่วงเวลาที่ สิ่งลี้ลับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกมาในช่วงเวลานั้นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ นี้อาจจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีสายน้ำมีเรือเห็นไหม ดังนั้นมันถึงเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางได้โดยตรง การออกจากงาน การย้ายงาน การเริ่มต้นใหม่ การย้ายบ้าน การไปเรียนต่อ การออกจากชีวิตใครคนหนึ่งได้ด้วยเหมือนกัน หรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ไหม ก็ใบนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้แพรจะไม่ได้อิงตำรา แต่แพรจะเป็นคนอ่านไพ่ตามภาพ แล้วก็ตามประสบการณ์นะคะ ถ้าจากใบนี้เราจะเห็นบุคคลมีหลายคนเดทก็แน่นอนแหละว่าเขามารับแล้วนะคะ อันนี้คือ บางคนก็บอกว่าราชา บางคนก็บอกว่าเป็นโป๊ปเหมือนไพ่ใบที่ 5 นั่นเองนะคะ ก็คือ The Hierophant นะคะ อันนี้อาจจะเป็นกษัตริย์องค์เก่าหรือคนก่อนเพราะมันมีมงกุฎเหมือนกัน ดังนั้นการที่เดทเลือกที่จะข้ามมา ทุกครั้งที่เดทข้ามมาเนี่ยมันมักจะมีคนตายเสมอนะคะ ในมุมมองของไพ่เท่าที่เห็น อันนี้ไม่ต้องไปตบตีถกเถียงอะไรต่างๆนานากับแพร เพราะแพรอธิบายในสิ่งที่แพรเข้าใจ เรามาแชร์กันนะคะ แพรจะไม่อิงตามตำราจ๋าย้ำครั้งที่2นะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งเด็กน้อยกับหญิงสาว ดังนั้นหญิงสาวเนี่ยแน่นอนว่ารู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะไปยังไม่พร้อมที่จะตาย ฉันยังมีภาระมีความรักหรือมีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ จากชุดที่เขาใส่เป็นสีขาวแน่นอนว่ามันแฝงด้วยความบริสุทธิ์ความที่มันมีสิ่งคุ้มครองนะคะ ส่วนเด็กน้อยเราจะเห็นว่า เขาดูให้ความสนใจ เขายังดูมีความสดใส ยังไม่รู้อิโนอิเหน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ในขณะที่โป๊ปคนนี้หรือพระราชาคนถัดไปนั้นกำลังวิงวอนขอวอนก็ได้ที่จะทำให้อยู่ต่อไม่เอาชีวิตใครคนใดคนหนึ่งไป ประมาณนั้นนั่นเองนะคะ รวมถึงเดทมักเป็นข่าวดีของการเริ่มต้นใหม่อะยังไง มาเห็นม้าขาวใช่ไหมคะในบรรดาไพ่ม้าทั้งหลายแหล่เนี่ยมีสีของมันนะถ้าสังเกต มันก็จะมีสีน้ำตาล สีดำ สีขาวเป็นหลักนะคะ ไพ่เดทเป็นไพ่ม้าสีขาว ซึ่งแทนเรื่องของอัศวินม้าขาว การบอกข่าวดี การ มาสิ่งที่ดีนะคะ แต่เราก็จะรู้สึกนั่นแหละ พอด้วยความที่มันเป็นไพ่เดทเราจะเหมือนมีการ์ดบางอย่างที่เราจะรู้สึกไม่ดีในการตั้ง แต่จริงๆมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะกลางๆในเรื่องของการให้ความเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับสำรับอื่นก็โชคดีที่ซื้อมาหลายสำรับ เพราะถ้าเป็นหมอดูจริงๆจะไม่ได้มีไพ่สำรับเดียวอยู่แล้วนะคะ อย่างพื้นหลังใบนี้นะคะ เป็นของ After Tarot เราก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของไพ่เดทนั่นเองนะคะ อันนี้ตัวจี๊ดของแพรเลยคุณกิฟต์นั่นหรือ Wheel of the Year นะคะ แล้วก็ The Fountain นะคะ The Fountain แพรชอบไพ่ชุดนี้เพราะว่าสีแล้วก็งาน art ของเขาค่อนข้างจะสวยแล้วมันเป็นสไตล์ที่ชอบบวกถึงไพ่ตัวการ์ดอะไรแข็งแรงดีนะคะ ถ้าใครซื้อก็ตอนนี้คิโนคุนิยะกับ Asia Books มีขายแล้วนะคะ รู้สึกจะประมาณ 1,300 1,400 สำหรับหนึ่งได้แต่ว่ากล่องเขาหนาแล้วก็ดีด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบไพ่ death ทั้ง 4 แบบอ่ะอันนี้จะเพียงที่เห็นง่ายๆอันนี้คือ original นะคะ อันนี้จะเป็น original แล้วก็เป็นไพ่ Upster Tarot นะคะ แล้วก็อ่ะตัวจี๊ดขึ้นอยู่ที่ artist ที่เขาเขียนหรือวาดไพ่นั้นๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยว่า ถ้าทุกครั้งที่คุณซื้อมา คุณต้องตีมิติความหมายใหม่ด้วย ต่อให้คุณจะมีความรู้หรือชั้นแน่นพื้นฐานแค่ไหน แต่อย่าลืมว่าสัญลักษณ์ symbolic ต่างๆ สีแวดล้อมสำคัญที่คุณต้อง ทายความใหม่นะคะ โอเค เข้าใจตรงกัน คราวนี้ถ้าเราจะส่องให้เห็นเนี่ย ในนี้เป็น original เราจะข้ามไปละ ครั้งนี้เขาส่อให้เห็นว่า กษัตริย์องค์นี้หรือโป๊ปก็มีการจากไปนะคะ โดยการที่ death ก้าวข้ามไปแล้ว มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้หญิงสาวเนี่ยรู้สึกว่าเสียใจแล้วรู้สึกไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แล้วก็เด็กน้อยตายไหมไม่ได้ในนี้ตอบไม่ได้ว่าเด็กน้อยตายไหมนะคะ แต่น่าจะตีความได้ว่า เขาไม่อยากให้เด็กน้อยคนนี้มีการรู้เห็นในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ก็เลยอาจจะให้หลับไป หรือทำให้เขารู้สึกว่าไม่เห็นก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเราจะเห็น background อีกทีหนึ่งว่า พระอาทิตย์หรือพระจันทร์ตรงนี้มีการส่องแสงสว่างขึ้นแล้วนั่นเองด้วยนะคะ รวมถึงสัญลักษณ์ท่าทางของตัว death นั้นก็ยก ธงขึ้นนะคะ เพื่อการเดินก้าวข้ามไป มีคุณมดด้วยโอเค แต่ในนี้สีค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะคะ เราจะเห็นขนาดของไพ่ชัดเจนว่าเนี่ยจะค่อนข้าง slim กว่านิดนึง ตัว Smith Deck จะค่อนข้างหนามาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาที่ไพ่คุณกิฟต์นะคะ หรือ Wheel of the Year นั่นเองค่ะ ในนี้ มันจะเป็นอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นไพ่เป็นรูป death เหมือนตามหนังฝรั่งเลยอะค่ะ ที่จะมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่ขวานอะแพรเรียกคาถาไม่ถูกอะนะ แล้วก็ เป็นเหมือนเปลวเพลิง เปลวไฟอยู่ข้างหลัง ถ้าเรามองดีๆเนี่ย จะมีคนสังเกต จะมีหลายคนสังเกตว่าเขามี รูปควันเป็นผู้หญิงหญิงสาวหรือตัวแทนตัวตนอะไรอย่างนี้นะคะในนี้ไพ่ Death เป็นผู้หญิงนะอาจจะแทนในเรื่องของมันมีการเปลี่ยนแปลงทางสัญลักษณ์เพศบางอย่างในนี้พระจันทร์ของเขาก็ไม่เต็มดวงแต่เป็นเหมือนสุริยคราสสุริยุปราคาได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเกิดการล้มตายจากถ้าเรามองดีๆมันเป็นเหมือนสองภพอะสองภพตรงที่ตรงนี้มันมีดอกไม้ครึ่งนึงของ Death ฝั่งเนี้ยมันเป็นการปลูกเจริญผลต่างๆนานานะคะอาจจะแทนการจบบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นบางอย่างเขาก็ตี meaning ของเขาได้ดีแต่ชุดนี้เขาให้ Death ชัดเจนว่าเป็น moment กลางคืนนะคะส่วน วิวไม่ใช่สิอันนี้จะเป็น The Fountain Tarot นะคะเห็นไหมเอ่ยสีมันอึมครึมมากแต่แพรชอบ อ่ะในชุดนี้นะคะไม่มีอะไรอื่นๆนี่พยายามแบบให้ดูต่างๆมุมต่างๆอะนะ มันจะเป็นแค่ต้นไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายเข้ามาในนี้เราจะไม่เห็นยมทูตนอกจาก ยมทูตนะคะ นี่ ยมทูตลอยติ่งลอยเติ่งอยู่บนนี้นั่นเองนะคะในนี้น่าจะเป็นจินตนาการของเขาแล้วแหละว่าการที่ม้าอ๋อเดี๋ยวถ้าสังเกตดีๆอ่ะ ในนี้มันจะเป็นเหมือนแบบถ้าเรามองมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแฉกๆนี้มาใช่ปะอาจจะเป็นตัวยมทูตนั่นแหละกำลังมาแล้วแล้วเขาก็เหมือนนำโลกวิญญาณแห่งความตายมาด้วยหรือเขากำลังออกจากโลกวิญญาณแห่งความตายเพื่อสะสมกะโหลกหรือสะสมคนที่ถึงวาระเกณฑ์แล้วนั่นเองในนี้เหมือนเขาก็พยายามทำให้มาเป็นสีขาวมันไม่ใช่สามมิติอะ แต่เราก็อยากพยายามให้เห็นว่าเป็นสีขาวไงโอเค คราวนี้ถ้าไพ่ Death เกิดขึ้นมาในชีวิตคุณบ่อยๆล่ะเกิดอะไรขึ้น การที่ไพ่ Death เกิดเข้ามาในชีวิตคุณบ่อยๆนะคะอย่างแรกมันมาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างวันนั้นๆอาจจะไม่ได้อันตรายใดๆนะคะก็ต้องขึ้นอยู่ที่การกระทำก่อนหน้าและอย่างที่บอกแม้ Death จะเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่คุณต้องทบทวนดูว่าก่อนที่มันจะได้เป็นไพ่ Death มันจะต้องทำให้คุณมีสติที่ได้ใบนี้นะคะอย่างสมมติแพรมักจะเจอบ่อยๆกับลูกค้าที่มาถามเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่าดราม่าจิตตกมาแล้วกลายเป็นว่าเอ้ยตัวเขาเนี่ยได้ไพ่ Death ขึ้นมาบ่อยๆแล้วนั่นแปลได้ว่าคุณต้องสงบจิตสงบใจไปทำสมาธิหรือถ้าตอบแบบดาๆหน่อยก็แบบ แก่หยุดได้แล้วฉันไม่อยากฟังจนกว่าเธอจิตใจดีขึ้นฉันถึงจะคุยกับเธอใหม่ แนวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือมันออกแนวเหมือนให้เราไปมีสติก่อนอยากให้เรายอมรับความจริงว่าเรื่องตรงนี้มันจบมันจากไปแล้วก็ได้เหมือนกันดังนั้นถ้าคุณถามหาอะไรอาวรณ์แฟนเก่าก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าได้ไพ่ Death ขึ้นมาเพราะเขาอยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่มันต่างคนต่างจบวาระไปแล้วการเรียกร้องหาอดีตก็อาจจะไม่ได้อะไรกลับมานอกจากคุณเสียเวลาชีวิตแล้วก็ไม่ได้ทำให้ประโยชน์ในชีวิตคุณดีขึ้นนะคะก็เป็นฟีลประมาณนี้ขึ้นอยู่ที่ไพ่แวดล้อมนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูในแง่ของหนังสือของคุณนรินจรากันนะคะ หน้าของคุณนรินจรา อันนี้ค่อนข้างจะถ่ายยาวหน่อยเพราะว่ามือกดปิดไม่ได้ หน้าของคุณนรินจราอยู่ที่หน้า 77 นะคะแพรจะไม่พูดถึงอะไรต่างๆนานานะคะ ให้ไปซื้อกันเอาเอง แต่ในนี้ ในตรงคำแนะนำที่อยากให้อ่านนะคะ เขาจะบอกชัดเจนเลยว่าอย่างสุขภาพเราเห็นละ การเครียดสะสมท้องผูกเส้นคอตึง ดังนั้นมันเป็นเหมือนสิ่งที่สะสมเกี่ยวกับตัวคุณร่างกายสภาวะแวดล้อมบางอย่าง โดยที่คุณต้องเป็นคนเลือกในการดำเนินการใช้ชีวิตด้วยนะคะ รูปแบบ ในการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณปลดปล่อยสถานการณ์และความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถตอบสนองเป้าหมายของคุณอีกต่อไป คุณกลายเป็น คนที่คุณอยากจะเป็นมากกว่าที่เคย คิดว่าจะทำได้นี่คือความหมายอันแท้จริงของการตายเพื่อเกิดใหม่นะคะ คำแนะนำ การเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างการดำเนินชีวิตแบบเดิมๆจะช่วยให้คุณ ไปสู่ปลุกคุณให้ไปสู่การใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ไปตลอด ดังนั้นเห็นไหมเขาก็พูดตรงกันว่าอยากให้คุณเปลี่ยนแปลงทัศนคติ mindset การดำเนินชีวิต รูปแบบความคิดการทำงานทุกๆอย่าง ดังนั้น มันเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ไม่แปลกใจถ้าวันนั้นขึ้นไพ่เดทมาแล้วอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณเลย ก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นการที่คุณอยากนอนงงๆง่ายๆวันหนึ่งฉันขี้เกียจฉันไม่อยากทำอะไร นั่นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากพักกับร่างกาย นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ หรือไพ่ของการเบิร์นเอาท์ก็ได้ไพ่เดทเหมือนกัน คือการที่คุณนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลง วิธีการกิน การนอน การบำบัดร่างกายที่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ หรือระบบภายในอย่างเช่นสมอง ที่จะทำให้หล่อเลี้ยงร่างกายเลือดต่างๆ ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ รวมถึงการที่เขาเนี่ยอยากให้คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงอาหารการกินวิถีชีวิต หรือคุณต้องจำใจลางานพักผ่อน ไม่ได้ให้คุณลาออกนะ ลางานพักผ่อนเพื่อที่ไปสถานที่ธรรมชาติ การที่เป็น private privacy social detox หรือการที่คุณนั้นไม่มีการตอบอีเมลใดๆในช่วงวันนั้นก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นการที่อยากให้คุณนั้นพักผ่อน ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นั้น ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณจะต้องให้อภัยแก่กันในเรื่องบางอย่างให้ได้นะคะ มันจึงเป็นจุดที่อยากทำให้คุณเนี่ย ให้อภัยได้ไหม ให้โอกาสกันได้ไหม มันอาจจะเป็นไพ่ second chance ใบหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การที่ทะเลาะกันจากหายไม่ได้แปลว่าขึ้นไพ่เดทมาจะต้องเลิกกันนะคะ แต่มันเป็นการไปพักก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ก็ได้ ก็ยังถือว่าเป็นการประนีประนอมที่ดี และเขาขึ้นมาในการเตือนสติตรงที่ว่า อยากให้คุณนั้นอย่าใช้อารมณ์ หรือสิ่งที่เป็นตะกอนยกขึ้นมาอีกนะคะ หรืออาจจะเป็นเซอร์ไพรส์จากแฟนคนที่อยู่ห่างไกลคนต่างประเทศ กลับมาได้เจอกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นไพ่ชนิดหนึ่งที่เป็นไพ่ของแฟนเก่าได้ด้วย และถ้าพูดถึงในนี้เราก็จะรู้กันว่ามันเป็นไพ่หนึ่งของหมอดูเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าตาม หน้าไพ่แพรก็ได้ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของการเป็นหมอดูเหมือนกันในตอนจับไพ่ครูพื้นดวงครั้งแรกนะคะ ตอนที่เรียนมานั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าจะพูดตรงๆ ปากจัดตรงๆผงผางก็ไม่แปลกแต่มันก็อยู่ที่การวางตัว เดทจะเป็นถ้าพูดถึงบุคคลคนหนึ่งเนี่ย แพร อยากให้ถ้ามองอาจจะนึกถึงพี่ฮิวโก้ก็ได้ฮิวโก้ ที่เป็นนักร้องอะค่ะเพราะเขาจะดูมี character ที่ชัดเจน มันดูเห็นว่าคนเนี้ยคือคนนี้ คนที่เป็น the one คนที่เป็นลักษณะแบบเดียวที่สไตล์ของเขา การแต่งตัว ความคิด mindset หรือการใช้ชีวิต จะค่อนข้างดูแตกต่างจากคนอื่น แต่ดูน่าค้นหา น่าสนใจ เห็นแล้วจำได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มักจะเป็นคนที่เซนส์สัมผัสดีนั่นเองนะคะ หรือเก่งเฉพาะทางมีความสามารถที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวเขาเนี่ยเหมือนมักจะไปโตกับต่างประเทศได้ดีกว่าในประเทศได้ด้วยนะคะ ดังนั้นความหมายของไพ่เดทคร่าวๆ เกี่ยวกับการที่เป็นมิติอื่นมุมมองอื่น ก็หวังว่าคุณที่ดูจะได้อะไรต่างๆนานามาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ รวมถึงไพ่เดทเป็นไพ่แทนกาแฟได้ด้วยเหมือนกันนะ วันนี้คุณอาจจะอยากบริโภคกาแฟหรือนิดคาเฟอีน หรือการที่คาเฟอีนทำให้ใจของคุณนั้นสั่นดีดเต้นเปลี่ยนข้ามวันได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่ามิติของ death มันมีหลายอย่าง เอาไว้สงสัยใบไหนเป็นพิเศษถ้าอยากจะลองถามมาอาจจะเป็นในเพจหรือ YouTube ก็ได้นะคะ ไว้มาคุยกันค่ะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปนานแล้วทำให้คิดถึงนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ อาจจะยาวหน่อยแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจ โอเคนะ ไว้ถ้ามีอุปกรณ์ครบแล้วจะกลับมาทำคลิปแบบ full option เหมือนเดิมค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพปลอดภัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปลายกลางปีไปแล้วทุกๆอย่างก็น่าจะดีขึ้นเองโดยสถานภาพทางสังคมแวดล้อมต่างๆนะคะ แต่มันดีอยู่แล้วที่เรามีการ save และทุกอย่างค่อนข้างจะออกมาโอเค เดี๋ยวทุกอย่างก็น่าจะได้ดีได้ข่าวดีในช่วงประมาณกันยาตุลานั่นเองนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ